สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม BANKYEDK ครับวันนี้มาถึงตัวละครที่เรียกได้ว่าแม่งเด็ดอะเออในเกมแม่งก็เก่งอะฟังประวัติเลยดีกว่าของ ANNIE เนี่ย The Dark Shield ANNIE นะบ้านเกิดอยู่ที่ภูเขาทางเหนือของไอรอนสไปนะครับผมพ่อของแม่กับ ANNIE นะครับผมมาจากชาวนอกซัตที่แข็งแกร่งนะเออพวกไอ้น็อกซัตที่เป็นพวกที่ชอบไปลุกลานชาวบ้านชาวช่องนะเออแต่ว่าพ่อแม่ของ ANNIE เนี่ยมันเป็นแบบว่าไม่ค่อยที่จะเข้าพวกสมาคมอะไรกับใครเท่าไหร่นะแล้วก็เบื่อเบื่อการใช้ชีวิตที่แบบต้องไปละลานชาวบ้านนะก็เลยออกมาจากน็อกซัตนะครับผมแล้วก็มาสร้างบ้านอยู่ทางเหนือของภูเขาไอรอนสไปนะแล้วพอบ้านเสร็จเนี่ยแม่ของ ANNIE แม่งก็ตั้งท้องแก่แล้วใกล้จะคลอดแล้วเออแล้วก็จะมีเรื่องเล่าของแถวนั้นมันก็จะมีเรื่องเล่าของหมีแห่งเงานะเออหมีแห่งเงานะนี่มันจะเป็นตัวเชื่อมโยงกับหมีของ ANNIE แล้วนะทีนี้พอแม่ของ ANNIE เนี่ยมีวันหนึ่งนะมันไปนั่งผิงไฟใช่ไหมแล้วก็นั่งเย็บตุ๊กตาทิปเบอร์ให้ ANNIE นะเอาไว้ให้ ANNIE ตอนที่ ANNIE มันคลอดออกมาแล้วเอาไว้เล่นนะครับผมแล้วทีนี้พอแม่ของ ANNIE เย็บตุ๊กตาหมีเสร็จปุ๊บนะแม่งก็ปวดท้องเว้ยพอปวดท้องปุ๊บแม่งคลอดคลอด ANNIE ออกมาเลยเว้ยเออพอคลอด ANNIE เสร็จพ่อ ANNIE มาเห็นพอดีก็เลยวิ่งมาดูครับปรากฏว่า ANNIE แม่งพอคลอดออกมาปุ๊บแม่งมานั่งเล่นกับตุ๊กตาหมีทันทีเลยเว้ยเออเวอร์พอสมควรนะเรื่องราวของ ANNIE เนี่ยและทีนี้เนี่ยพอตอนที่ ANNIE ยังเป็นแบบทารกแบเบาะอยู่ใช่ไหม ANNIE แม่งก็ป่วยเว้ยป่วยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนเป็นไข้อะเป็นไข้ตัวร้อนอะกับพ่อของ ANNIE พ่อของ ANNIE ก็ป่วยเหมือนกันนะแต่เป็นไข้ตัวร้อนร้อนชนิดที่ว่าแม่ ANNIE แม่งอุ้มไม่ได้อะเออถ้าอุ้มแล้วไหม้มือ นี่แม่งก็เวอร์อีกเหมือนกันนะเออเรื่องของ ANNIE นี่แม่งเวอร์จริงๆนะแล้วก็ทีนี้มีมาวันหนึ่งครับแม่ ANNIE ทนไม่ไหวอะก็เลยไปตักน้ำที่แบบเย็นเหมือนน้ำแข็งอะไรเนี่ยไปตักน้ำมาครับแล้วทีนี้ประวัติก็ไม่บอกอะไรนะว่าเอามาทำอะไรนะแต่ทีนี้พอเช้ามาพ่อ ANNIE ตื่นขึ้นมาครับกำลังงงๆเลยเหมือนพิษไข้ยังไม่หายดีพ่อของ ANNIE ก็มาดูครับเห็น ANNIE อยู่ในเปลครับกำลังเล่นกับตุ๊กตาหมีอยู่นะแต่ ANNIE แม่งหายดีแล้วอ่ะก็งงๆนะแต่ที่ประวัติทิ้งปริศนาไว้ก็คือแม่ของ ANNIE นะหายตัวไปนะในเช้าวันนั้นแล้วก็ทีนี้แม่ของ ANNIE ก็หายตัวไปนานพอสมควรนะจนแบบมันเหมือนจะไม่กลับมาแล้วแต่ ANNIE แม่งก็ยังพอโตขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ยังเชื่ออยู่นะว่าสักวันหนึ่งแม่มันจะกลับมาหานะครับผมแล้วก็พ่อแม่งก็ปวดหัวครับว่าว่ามึงหายไปไหนวะนี่กูต้องเลี้ยงลูกคนเดียวแล้วนะแล้วก็พอเวลาผ่านไปหลายปี ANNIE มันก็เริ่มโตขึ้นเว้ยพ่อของ ANNIE แม่งก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะที่ เหมือนจะเข้ามาหาชีวิตใหม่นอกเมืองหลวงนะครับผมก็มาเจอกับพ่อของ ANNIE ก็เลยได้เสียกันนะแล้วก็ไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็มีลูกติดมาด้วยนะครับทำให้ครอบครัวนี้ก็มีพ่อของ ANNIE แล้วก็ ANNIE แล้วก็แม่ใหม่แล้วก็ลูกของแม่ใหม่แอนตอนแรก ANNIE แม่งก็ดีใจเว้ยที่แบบว่าเหมือนจะมีเพื่อนเล่นนะแต่สุดท้ายแล้วก็คือ ANNIE แม่งก็เหมือนเป็นเด็กเอาแต่ใจนะเพราะว่าเป็นลูกคนเดียวนะครับผมเออแล้วก็พอเล่นกันโกรธขึ้นมาลูกของไอ้แม่ใหม่ก็กลัวเว้ยแม่ใหม่ก็จะเข้ามาปกป้องลูกใช่ไหมแล้วทีนี้พ่อของ ANNIE แม่งก็ปวดหัวเลยไม่รู้จะทำยังไงนะทำให้แม่ใหม่ลูกใหม่กับลูกของตัวเองเนี่ยเข้ากันได้ไม่รู้จะทำไงดีเนี่ยแล้วทีนี้ครับด้วยความที่ไม่คุ้นเคยกับสถานที่แบบอันตรายอันตรายแบบชายแดนอย่างนี้ใช่ไหมไอ้ลูกของแม่ใหม่ของ ANNIE นะแม่งก็ได้ออกไปวิ่งเล่นคนเดียวครับแม่งเกิดทะเลนครับซนครับทีนี้แม่งก็เลยตายอ้าวตายได้ยังไงประวัติก็ไม่บอกนะแต่ทีนี้ไอ้ตัวแม่เลี้ยงของ ANNIE แม่งโกรธครับแม่งโกรธที่แบบว่าโทษว่า ANNIE เป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกของมันต้องตายอะแม่งก็แต่ไม่รู้จะทำไงใช่ไหมเพราะว่าพ่อ ANNIE ก็อยู่ครับแม่งก็เลยเอาความโมโหนะไปลงกับตุ๊กตาของ ANNIE เออแม่งก็เหมือนแบบว่ามันจะพังฉีกตุ๊กตาของ ANNIE นะตอนแรก ANNIE แม่งก็ตกใจครับแบบว่าเฮ้ยทำไมอ่ะมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยทำไมมามาว่ามันได้ยังไงนะแต่ว่ามันพอมันหันไปเห็นว่าตุ๊กตาแม่งพังเว้ยขาดเว้ย ANNIE แม่งเกิดโกรธเว้ยโกรธแม่เลี้ยงเว้ยทีนี้แม่งก็ ANNIE ระเบิดพลังเลยครับปลดปล่อยเวทมนต์นะเพราะว่าอย่าลืมนะว่าแม่ของ ANNIE เนี่ยมันเป็นแม่มดใช่ไหมเออแม่มดที่มาจากนอกซัดนะแล้วทีนี้ ANNIE แม่งก็เลยโกรธเว้ยโกรธที่ทำให้ตุ๊กตาของดูต่างหน้าที่สุดท้ายของแม่มันต้องเสียหายครับ ANNIE แม่งเลยเสกตุ๊กตาหมีลุกขึ้นมาโอ้โหเป็นไฟอย่างที่เราเห็นในเกมนะฮะตุ๊กตาหมีของ ANNIE นะจะเป็นหมีไฟนะครับผมโอ้โหแม่งเสกออกมาเว้ยเราจะเคยเห็น cutscene บ่อยๆของ ANNIE ใช่ไหมครับพอ ANNIE แม่งโกรธแม่งเสกตุ๊กตาหมีขึ้นมาเป็นหมีตัวใหญ่ครับแล้วก็ประวัติก็ตัดมาที่พอไฟดับหมดทุกอย่างก็กลายเป็นเพียงเถ้าถ่านนะแล้ว ANNIE ก็เป็นเด็กกำพร้าโดดเดี่ยวกอดตุ๊กตาหมีเหมือนแม่งเผาแล้วก็ทำลายหมดฆ่าพ่อฆ่าแม่เลี้ยงหมดนะแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาครับ ANNIE แม่งก็เชื่อว่าผู้ใหญ่ทุกคนนะนิสัยเสียเหมือนแม่เลี้ยงของ ANNIE หมดเลยนะ ANNIE ก็เลยแบบว่าพอเจอครอบครัวที่มาตั้งรกรากแถวชายแดนเขตป่าเมื่อไหร่นะ ANNIE แม่งก็จะหลอกด้วยสายตาที่บ้องแบวครับเพื่อไปหาข้าวกินนะแล้วก็หาเสื้อผ้าใหม่พอกินเสร็จเรียบร้อยพอไปอยู่กับครอบครัวนั้นแล้วก็เหมือนเดิมครับเผาไหม้เป็นจุนนะเละเทะเพราะว่าพวกนั้นก็พยายามจะแยก ANNIE ออกจากตุ๊กตาหมีนะครับแล้วก็ ANNIE แม่งก็ล่อนเล่พเนจรอยู่ในป่าในเขตชายแดนข้างๆเมืองนอกซัดนะครับที่อันตรายมากแล้วก็มีสัตว์ร้ายมีโอ้เยอะหลายอย่างนะครับผมแล้วก็แต่ ANNIE แม่งเก่งครับไม่กลัวใครครับเพราะว่ามันมีตุ๊กตาหมีของมันแล้วก็พลังเวทมนต์ของมันนะแล้วก็อย่างที่บอกครับถ้าเจอ ANNIE ก็อย่าไปยุ่งกับแม่งเลยดีกว่านะถือหรือว่าถ้า ANNIE แม่งน่ารักแบบอยากได้ เลี้ยงเป็นลูกหรือมาอยู่ด้วยก็เอามาเลี้ยงด้วยได้นะสามารถเล่นกับมันได้แต่ว่าอย่าไปยุ่งกับตุ๊กตาหมีมันแค่นั้นเองครับเพราะว่ามันรักตุ๊กตาหมีมันมากนะสวัสดีก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ANNIE นะโอ้โหเห็นหน้าตาน่ารักแต่ว่าแม่งเถื่อนตอนแรกผมนึกว่ามันน่าจะเจ็บปวดจากการที่ว่ามีใครมาฆ่าพ่อฆ่าแม่มันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มาเผาบ้านมันเผา ที่อยู่อาศัยของมันเผาหมู่บ้านของมันอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูพวกฉากไอ้ที่เขาทำมาเป็นแอนิเมชันนะเออพอมาอ่านประวัติก็ทำให้รู้เลยว่าไอ้สิ่งที่กูคิดเนี่ยแม่งผิดหมดเลยนะจริงๆแล้วแม่งฆ่าพ่อตัวเองนะฆ่าแม่เลี้ยงด้วยเออเพราะว่าไปแย่งตุ๊กตาของรักสองห่วงที่เป็นของดูต่างหน้าสุดท้ายของแม่นะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมจบนะประวัติ ANNIE The Dark Child หญิงสาวผู้ห่วงตุ๊กตาหมีในเกมก็พูดถึงเก่งใช้ได้เลยเก่งจริงสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย